ขอย้อนกลับที่ทางด้าน แม่ทัพสมศักดิ์อีกครั้งหนึ่ง
ส่งมาการแสดงครับดาวร้ายรามาสิงห์แสงประทีป
คนน่าอึดใจ
พ่อ พ่อ
ลุงก็รำคาญใจ
พ่อ
เหรอ
พ่อ พ่อ ไอ้เมย์ลูกพ่อตามมาไหมเนี่ย เนี่ยตอนเนี้ยมันเกิดเรื่องใหญ่แล้วฉันเลือดออกเต็มเลยและหน้าตาอย่างฉันน่ะฉันจะไปเอาลงพ่อมาแล้ว
โอ้โห พวกมึงนี่แยกกันพูด ดีแล้วว่าแม่เป็นใบ้ อย่างนี้พอจะเข้าใจว่าอะไรเป็นอะไรฮะ เจ้าเป็นลูก ค่อยๆพูดนึกทีละนิดทีละนิดว่าอะไรมันเกิดขึ้นขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ
ดาวร้ายลำประสิงแสงประทีปครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณพี่พี่อ่อนนะครับ ให้มีความสุขแล้วก็รวยๆนะครับ
พ่อ
นี่พระเจ้าหัวหลงร้องไห้มาเนี่ยฮะ
พ่อจ๋า
ลูกของข้าสมศักดิ์ไม่เคยมีใครกล้ากระทำอะไรว้ายหน้าตาเป็นอะไร
โอ้ย
ไปโดนส้นตีนใครมา
โอ้โหพ่อ
ฮะ
พ่อป๋าพ่อป๋าฟังหนูนะ คือไอ้หนูเนี่ยโดนไอ้สมพร
พ่อ
ไอ้สมพรเนี่ยมันทำฉันใช่ไหมแล้วฉันเนี่ยหน้าแหก
ดูแล้วค่ะ หนูเนี่ยนะจะบอกอะไร
หยุด
มาแล้วฉันจะ
หยุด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 
แล้ว
เองเป็นผู้หญิงบอกมาเรื่องอะไร
พ่อ คือว่า เรื่องมันจะบอกลูกนะ จะบอกให้
จริงเหรอ
อะไรลูก
ยัง
เด้อ จะบอก
ยัง
พ่อ
มึงยังไม่หยุดพูดอีกเหรอเนี่ย
พ่อจ๋าไอ้สมพรจ้ะมันตบหน้าหนูมาจ้ะพ่อ
สมพรไหว้ครับพ่อ คุยอะไรกันหรือเปล่าครับพ่อ สมพรมาแล้ว
คุยอะไรไอ้พร
ครับ
คุยคุยอะไรเหรอ
พ่อ พ่อตบสมพรทำไมล่ะ
ชักไอ้พร เออที่กล้ากระทำ
พ่อ
มึงมันยามเอ้ยตัวกู เออเออ มันลูกนัก เออเออเจ้าเออ เออไม่เกรงสัก ตั้งตัวเออกู เออ ดูร่วม กับ ไอ้เพิ่น
ตีไปเลยพ่อ
แกก็จะทำรุนแรงไปนะ
อยู่ในบ้านเดียวกัน แต่ข้าวหม้อเดียวกัน มึงกัดนี่กับหมา
พ่อ พ่ออยู่อยู่
มีอะไรจะแก้ตัวเลย
อยู่อยู่พ่อมาตบหน้าสมพรทั้งทั้งที่พ่อยังไม่ถาม จริงอยู่พ่อ ฉันรังแกน้อง ใบหน้าน้องมีบาดแผลแต่พ่อรู้ไหมที่ฉันทำกับน้องอ่ะพอน้องไปทำผิดไปปลุกปล้ำผู้หญิงไปทั่วตามตลาดเสียชื่อมาถึงพ่อถึงแม่พ่อไม่อับอายเหรอฉันตั้งใจบอกน้องอย่าสู้กับพี่เลยน้องก็ไม่ยอม
แสดงว่าน้องมึงผิด ที่โดนตบหน้ามาเหมือน
นี่
มันตบหน้าลูกเพราะเรื่องอะไร บอกพ่อเนี่ย
หนู หนูหนูไม่เห็นคุยอยู่กับผู้หญิงหนูก็กลัวว่าจะเสื่อมเสียมาถึงพ่อ
อืม
เพราะว่าเราเป็นผู้ชายหนูไม่บอกดีๆอ่ะดูสิมันตบหน้าหนูต่อหน้าผู้หญิงคนนั้นเลยจะพ่อจ๋า
มันไม่ใช่แบบนั้นนะพ่อ
นี่ความผิดมึงแค่กระทงแรกไอ้พร กระทงที่สองมึงใช้ดาบใช้พระ พัง
ครับพ่อ
บอกพ่อสิ ไอ้พรมันทำอะไรเจ้าถึงกับหน้าแหกอย่างนี้
ก็ฉันเนี่ยออกไปเที่ยวอยู่ดีๆอยู่ๆมันมาหาเรื่องฉันสู้ๆกันอยู่ฉันแพ้ฉันขอแล้วพี่พรอย่าทำฉันเลยอย่าทำฉันเลย
โอ้โหน่าสงสารมากไอ้ใจดำไอ้ใจจืด
มันไม่ฟังมันไม่ฟังฉัน
อืม
มันเอาดาบเนี่ยฟันหน้าฟันหน้าฟันหน้าอย่างนี้เลยพ่อ
อืม
ตอแหลทั้งครอบครัว
ไอ้
เฮ้ยดูดิเละไปหมดเลย
ชิบหายถึงแม่กูด้วยสิอายุ ว้า ไอ้พร
มันไม่ใช่แบบนั้นเลยนะพ่อ พ่อฟังฉันก่อนสิ
ที่มึงพูดมา เอาไปว่ากูไม่เชื่อมึงกูเชื่อลูกกูก็แล้วกัน
พ่อ
ไม่ต้องพูดมา
ฉันก็เป็นลูกพ่อ
กูยังอยู่มึงจะกัดไปในขนาดนี้ถ้าไม่มีกูอยู่ในโลกนี้มึงไม่ฆ่ามันตายเหรออย่าหาพ่อใจร้ายไอ้พร วันนี้กูอารมณ์ไม่ดี พวกมึงสามตัวเก็บเสื้อผ้าออกจากบ้านไป กูอารมณ์ดีค่อยกลับมาบ้านแต่ถ้ากูอารมณ์ยังไม่ดีมึงกลับมามึงสามตัวตายมันหมาคาถนนไป
พ่อฉันจะไปอยู่ไหนเล่า
แม่ทัพสมศักดิ์จึงไล่สมพรออกจากบ้าน
พ่อ พ่อ พ่อฉันจะไปอยู่ไหน พ่อ
จังไรจริงๆ ให้ลูกในบ้านรักหมดลูกเป็นคนรักไม่ได้
ไม่รู้สว่างแห่งทางชีวิตถูกลิขิต แต่ละคน เกิดมาพบคู่ สู่ผม มันคงไม่พ้น สู่พื้น ใต้ถุนบ้านใคร ที่ไหนยังว่าง ให้ผมไปค้าง สักคืน
ไปแต่วัดสามงาม
มึงยังมีกูอยู่
วัดสามงามคนใจดีเยอะเชื่อมึงไปแต่วัด
ไม่ต้องกลัว